สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องกระจกที่มีฝ้าขึ้นนะโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนเช้าๆนะจะใช้รถเนี่ยจะมีฝ้าขึ้นทั้งกระจกหน้าและกระจกหลังเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะมาดูกัน วิธีการแก้ปัญหาฝ้ากระจกหน้านะคะ เรากดปุ่มนี้เนาะเขาจะเปิดระบบให้อากาศด้านนอกเข้ามาในตัวรถนะคะเพื่อลดฝ้าด้านหน้าทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเราต้องระมัดระวังเศษใบไม้ใต้ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยต้องไม่มีนะคะมิฉะนั้นเนี่ยสิ่งสกปรกจะถูกดูดมาที่กรองแอร์ทีนี้การแก้ปัญหาฝ้าหลังนะคะก็กดตัวนี้เลยนี่จะเห็นคำว่า rear นะคะก็คือด้านหลังเนาะคือด้านหลังเราจะมีขดลวดนะเป็นเส้นๆนะเราไม่ต้องเปิดนานมากนะคะเพราะว่าความร้อนที่ขดลวดก็ยังมีอยู่เนาะถ้าเปิดทิ้งไว้จะทำให้ฟิล์มกรองแสงของรถเราเนี่ยมีการเสื่อมได้ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะสามารถกดถูกใจหรือกดติดตามนะถ้าคลิปหายไปจะได้หาเจอเนาะแล้วเราจะมีคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับรถยนต์นะมาแบ่งปันกับผู้ชมทุกท่านหรือสามารถสอบถามที่ ruamchokbattery นะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ